กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางรวมหวยลาวนะคะ มัดรวมทุกลาววันนี้น้องงวดประจำวันที่ 5 นะคะ ทุกคนเรามาเริ่มดูเลขในตารางกันเลยนะคะสำหรับรวมหวยลาวนะคะเนาะสูตรเลขกำลังวันนะคะ เลขในตารางนะคะทุกคน จะมีเลข1นะคะ2นะคะ4 7นะคะ8 9แล้วก็3นะคะ ตัวเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นจะเป็นเลข8เลข7และเลข8นะคะ เด่นจะเป็น7และ8เด้อทุกคน นะคะ ตัวเจาะนะคะเลข7จะมี73นะคะ79นะคะ เลข8จะมี81นะคะ แล้วก็83เนาะตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเลข4นะคะทุกคน มี41นะคะ แล้วก็47นะคะทุกคน เลขที่ต้องชอบ19เนาะ28นะคะ แล้วก็93นะคะ เลขเบิ้ลนะคะ11และ99นะคะทุกคน99เป็น66ได้นะคะ แล้วก็เป็น96ได้นะคะ เนาะตรงนี้นะคะ ระวังเลข9กับหัวเป็นเลข6ก็79นะคะ19นะคะ แล้วก็93นะคะ ตัวเน้นนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน7337นะคะทุกคน41นะคะ47นะคะ แล้วก็93เนาะนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ มาต่อนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น 49 นะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยเป็น 9449 เนาะนะคะต้อมจะเขียนเป็น 49 แบบนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะคะท่านไหนที่ชอบ 28 ก็ซื้อได้นะตรงนี้เป็น 49 นะคะ ไปต่อนะคะสำหรับ เลขชุด 3 ตัวนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของวิ่งรูดตัวเด่นนะคะก็จะเป็น เน้นนะคะตัวเด่นเลย7และ8นะคะส่วนสูตรเม็ดเดียวจะเป็นเลข5นะคะทุกคนวันนี้ต้องจะไปเร็วหน่อยนะแล้วเดี๋ยวต้องจะขึ้นฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลต่อนะทุกคนนะคะ3ตัวนะคะ4 3 4 7นะคะ793เนาะ959นะคะ494นะคะทุกคน451นะคะ141เนาะ อย่าลืมกลับเลข9กับเลข6กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกันเลขหามเนาะ595นะคะ อันนี้เลข5เนาะทุกคน595นะคะแล้วก็949นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น414นะคะการเลขพี่น้องเนาะ450นะคะ040นะคะแล้วก็404ตรงนี้ได้ชุด401แบบนี้ด้วยนะคะมี FC แตกเราเอ็กซ์ตร้ากันไปเนาะตรงนี้อย่าลืม956นะคะ946แล้วก็ตัวเน้นก็จะเป็นชุดนี้นะคะ347เนาะ793นะคะแล้วก็141ท่านไหนที่ดูแล้วเลขเยอะนะคะนะเลขเยอะให้เล่นแค่ตัวเน้นนะคะ73 41นะคะ47แล้วก็93มีแค่4ชุดเองนะคะหรือว่าจะรูดตัวเด่นไปเลยนะคะรูด ตัวเดียวไปเลยรูดล่างรูดบนนะคะหรือ ถ้ายังดูว่าไม่ชอบหรือว่าเลขเยอะเกินไปจับวินเลขในตารางเองได้เลยนะคะเนาะต้องขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมเลขนำโชคต้อมหนาเลขนำโชคของต้อมแตกนะคะไปแล้วนะคะ7นะ187นะคะเช้านี้นะทุกคนแล้วก็เลขทูปจะเป็นเลขนี้นะคะ แคปไว้เลยทุกคน มาดีมากๆเมื่อวานก็ มา781วันเช้านี้ก็มา187อีกนะคะอันนี้เลขทูปเด้อทุกคน นะคะต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเฮงๆปังๆทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ